สวัสดีนัก trader ทุกท่านนะครับ ADX ไม่เคยเมตตา ตลาด OTC ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้มา ทดสอบให้ดูตลาด OTC วันเสาร์ดู สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆ ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานผมก็ จะเอาคลิปเมื่อวานไปไว้ในท้ายคลิปของวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปกดดู อันนี้ผมก็เข้าเหมือน ที่เคยอธิบายมาเมื่อวานเลย เงื่อนไขการเข้า ตัวนี้ก็เข้า เพราะว่า นี่เห็น2แท่ง แท่งแรก เป็นโดจิแท่งที่2ก็สวยๆหน่อย มีแรงซื้อแบบเยอะหน่อย และอยู่เหนือเส้น SMA 5 เส้นสีขาว และที่สำคัญก็คือ เส้น Indie ADX อยู่เหนือเส้น 50 เหนือเส้น 50 ก็เลยจัดขึ้นไป นี่ยังเสียวๆยังวิ่งลงมาอยู่เพราะว่ามันเป็นแท่งยาวแล้วแท่ง ที่2มันยาวหน่อย และอยู่ใกล้เส้น BB บนด้วย ดียังได้ไป จัดไป อันนี้ก็เห็น อินดี้ข้างล่างนี่อยู่ใกล้เส้น 50 และเขียว2แท่งติดอยู่เหนือ เส้นสีขาวและก็เหนือเส้นเหลืองด้วย ก็สำเร็จ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กับตลาด OTC ก็ใช้ได้เลย ปักนะ รอให้โยกขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่า ราคาเปิดของมัน กระโดดลงมาต่ำๆ ปกติมันจะ เปิดใกล้ๆกันไงตัวนี้มันกระโดดลงมาข้างล่าง ก็เลยรอให้มันย่อลง ให้มันย่อขึ้นก่อนค่อยตบลง ผมเห็น แท่งแดงแท่งที่3แท่งที่2มันก็อยู่ใกล้เส้นขาวแล้ว แล้วก็แท่งที่3ก็อยู่ใต้ เส้น เส้นเหลืองแล้ว นี่ เราก็มาดูตรงนั้นก็มันก็อยู่นั้นแล้วก็เลยจัดลง ตัวนี้ก็ เห็น ADX อยู่ใกล้เส้น 50 แดงๆ เป็น แดงๆ อยู่ใกล้เส้น 50 หมายถึงว่า 2 แท่งติด อยู่ใต้เส้นนี้ โอกาสลงก็มีเยอะ ผมก็เลยจัดลง นี่ ยังวิ่งขึ้นไปอีกอยู่ นี่ 2 แท่งตัวนี้ เอาเป็นใกล้ลาย 2 แท่งตัวนี้อยู่ใต้ เส้นขาวด้วย ใต้เส้นเหลืองด้วย อันนี้ทะลุเส้น BB ขอบล่างลง เอ้ย ทะลุลงยังไม่ไกลเท่าไหร่ แบบไม่เป็นแท่งยาวพรวดลงมาแบบนี้ ก็โอกาสลงต่อ และเห็น อินดี้ข้างล่างนี้อยู่ใกล้ เป็นสีแดงๆลอยอยู่ใกล้ เส้น 50 ผมก็เลยจัดลงอีก ต้องมาลุ้นกันแล้ว ทำไม จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงล่ะ ท่านจะลังเลอะไร โอ้โห เสียวมาก ถ้าไม้ใหญ่กว่านี้นะ โอ้โห หำหดแน่เลย มันลังเลขนาดนี้นะ อันนี้น่าจะสวย เพราะว่าอยู่ใต้เส้น ทั้งสอง แท่งก็ ไม่ยาวมาก ตอนผมกดมันได้ราคาไม่ดี มันเปิดปั๊บแล้วก็ผมกดทีนี้มันลงมาได้ข้างล่าง มันย่อลงไปผมก็ตบไปอีก 5 ดอลลาร์ เป็น 10 ดอลลาร์ตอนนี้ มาลุ้นกันว่าจะสำเร็จทั้งสองไม้ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันปิดอยู่ตรงกลางพอดี ตรงกลางไม้นี้ก็เลยเสียไปแค่ 15 เซน ก็โอเค ถือว่าไม่เจ็บ นี่ผมเห็นแบบนี้ไง แต่เข้าราคาไม่ดีเฉยเมื่อกี้นี้ อันนี้ หวังว่าจะสวย อยู่ใต้เส้นแบบ สวยอยู่ ลงอีกลงอีก เดี๋ยวท่านไหนที่ลองเอาไปใช้แล้วมันได้ผลหรือยังไง หรือมีจุดบอดตรงไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับคอมเมนต์แนะนำกันได้เพราะว่าถือว่าศึกษาไปด้วยกันก็แล้วกัน ถือว่าใครยังไม่เป็นครูของใครก็แล้วกันนะครับ นี่สองแท่ง ขึ้นอีกไหม ถ้าขึ้นถึงเส้นขาวจัดอีกนะเนี่ย ถึงไหมถึงไหม ขึ้นไปอีกดิ แหม อันนี้ผมเห็น ตรงนี้ อยู่ตรงเส้นนี้พอดีเส้น50พอดี เส้นสีแดงๆนี่อยู่เส้น50พอดีแล้วก็ เห็น3แท่งนั้นอยู่ใต้เส้น ก็เลยจัด ตบลง นี่ ถือว่าโอเคอยู่ ถึงจะปิดเขียวแต่เป็นเขียวโดจิ ไม่เสียวมาก อันนี้ เห็น3แท่งอยู่ใต้เส้น แต่ว่าแท่งที่3เป็นโดจิก็ยังลังเลอยู่ตอนแรกๆแล้วจะกดหรือไม่กดนะ เพราะว่าแดงเป็นโดจิ แดงเป็นโดจิอาจจะ ใกล้หมดแรงหรือยังไงก็เลยลังเลไปนิดนึง แต่สุดท้ายเห็น เส้นข้างล่างนี่อยู่ ยังไม่ไกลจากเส้น50ก็เลยจัดลง ก็สำเร็จแบบไม่ขาดลอยเท่าไหร่ ขึ้นไปอีกไหม เฮ้ย ไม่รอซะแล้ว จัดเลยดีกว่า นี่อันนี้ก็อยู่ เส้น ADX สีแดงๆอยู่ใกล้เส้น50เหมือนเดิม โอ้ลงยาวเลยสวยสวย จังสีมันต้องถอน นี่ แดงใต้เส้นทั้งสอง เส้นเหลือง SMA 24 แล้วก็เส้นขาว SMA 5 และเส้น ADX เป็นสีแดงๆอยู่เหนืออยู่ใกล้ๆเส้น 5 ด้วย นี่สวยงามไม้นี้ โอเคลองไปฝึกกันครับ ถือว่า win rate โอเคเลยนะครับนี่ เอามาประกอบกับสูตรของผม สูตรตามเทรน ถ้ามีแท่ง ถ้าขาขึ้นก็ เขียว ติดกัน2แท่งถ้าขาลงก็ แดงติดกัน2แท่งต้องอยู่ใต้เส้น SMA 5 ด้วย ถ้าจะให้ดีก็เส้น SMA สีเหลือง24ด้วยยิ่งดีครับ อันนี้ผมลองดูว่าถ้า มันยังอยู่เหนือเส้น SMA สีเหลืองๆนี่เส้น SMA 24 นี่จะสำเร็จไหม เฮ้ย น่าเห็นไหมผมลองให้ดูแล้วนะครับอย่าทำนะครับ นี่มันพลาด ถึงแม้ว่า มันจะ แดงติดกัน แต่ว่าเงื่อนไขยังไม่ครบ ก็ไม่เข้านี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็ยังไม่อยู่เหนือ ยังไม่อยู่ใกล้เส้น ผมลองให้ดูแล้ว อันนี้ อยู่ใกล้ๆเส้น50พอดี แต่ว่ามันอยู่ใต้ทั้งสองเมื่อกี้นี้ อันแดง2แท่งแต่แท่งแรกนี่ยังอยู่เหนือเส้น SMA 5 อยู่มันอยู่ใต้แค่ แท่งที่2ก็เลยพลาดไป อันนี้จะมาลองแบบ อยู่ใต้ทั้งสอง แดงอยู่ใต้ทั้งสองทั้งสองแท่งนี้อยู่ใต้เส้น SMA 5 แต่ว่ายังอยู่เหนือ เส้นสีเหลือง แต่ตอนนี้ ADX เป็นสีแดงๆอยู่ใกล้ เส้น50ก็เลยจัดลง หรือว่าจะปิดเขียวอีกเอาต้องมาลุ้นกันแล้ว โอ้โหสำเร็จไหมนี้ นี่ สองแท่งติด แล้วก็ตรงนี้ ก็โอเคเลย ปักเข้าให้อันนี้เห็น แท่งมันสวยดี และ ADX นี่เป็น เส้นสีเขียวๆอยู่เหนือ และผมเพิ่มเข้ามาทำไม บางครั้งเห็นสองแท่งติดแล้ว แต่มันยังพลาดผมก็เลย เอาเส้นที่ผมทำเป็นสีเทาๆให้มันกลมกลืนกับภาพพื้นหลัง กดขึ้นมา ให้เทาแบบเข้มๆหน่อยมองเห็นหน่อย ว่ามันอยู่ใกล้ๆเส้นร้อยนี้ โอกาสชนะก็มีด้วย ถือว่าใช้ได้นะครับ แนวต้านเล็กๆน้อยๆเอาไม่อยู่เลยเว้ย แน่นอนแน่นอนครับทุกท่าน ลองเอามาใช้ดูครับ เส้นที่ผมบอกเมื่อวานนะให้กดเป็นสีเทาๆแบบ ให้มองไม่เห็น นี่ลองกดให้มองเห็นดูถ้ามันอยู่ใกล้เส้นร้อยด้วย แล้วก็ถ้าเส้น ตัวนี้ นี่เส้นตัวนี้อยู่ใกล้เส้น50ด้วย แล้วก็เส้นเทานี่อยู่ใกล้เส้นร้อยด้วยนี่โอ้โอกาสไปต่อนี่ยิ่งมีเยอะ แม่สุดยอดแล้วครับ นี่อันนี้ก็เห็นเส้นเทาๆอยู่ใกล้เส้นร้อยด้วยแล้วก็ เส้นแดงๆของ ADX นี่อยู่เหนือเส้น50ด้วย แล้วแท่งเทียนก็อยู่ใต้ทั้งสองเส้น แดงอยู่ใต้ทั้งสองเส้นติดกัน หวังว่าจะสำเร็จแบบสวยๆเหมือนเมื่อกี้ ลงมาเลย ข้ายังรออยู่ข้างล่าง โอ้โหสวยงามมีแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าได้เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ โอเคเลยครับ เลิกงานมา วันนี้ผมเทรดตั้งแต่4 ทุ่ม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว ถือว่านั่งนานอยู่นะเนี่ยกว่าจะได้หลายไม้ขนาดนี้ก็นั่งนานอยู่ ถ้า บางครั้งที่มันไซด์เวย์มากๆผมก็จะดู YouTube จะหยุดไว้ก่อน อันนี้ผมก็เข้าแบบ ทดสอบให้ทุกท่านดูอีกว่าถ้าเป็นโดจิแบบนี้แล้ว คือมันจะหมดแรงแล้วไงมันอยู่ใต้เส้น BB ล่าง แล้วก็เส้นเทา ADX ทั้งสองก็โค้งลง โอ้ผ่าน แสดงว่าไม่ควรทำนะครับทุกท่าน อันนี้ที่กดลงก็ เพราะว่า เห็น เส้นเทาๆนี่อยู่ใกล้เส้นร้อย แล้วก็เส้นแดง ADX นะครับ ADX เส้นแดง ADX อยู่ใกล้เส้น50ด้วย จัดไป2ไม้เลย ย่อขึ้นอีกนิดนึงก็จัดอีก มั่นใจไงมั่นใจในเส้นสีเทาๆนี่ไงเส้นเทาๆที่เอามาใช้ใหม่ๆนี่ โอ้สุดยอด อ้าว เฮ้ย10 วิสุดท้ายเสียวตรงนี้แหละ ทะลุลงมา ให้ถึงเส้นถึงเส้นถึงเส้น BB ล่างเลย ถึงเส้นสีเขียวเลยลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกโอ้โห โอเคถือว่ายังสำเร็จอยู่ แม่ใช้ได้นะเส้นนี้ โอ้เป็นตัวช่วยใหม่เลยครับนี่เป็น2เส้น โอเคสำหรับ คนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ยังไม่เคยเล่นเลยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับ จะสมัครทางโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ กดสมัครแล้ว ลงทะเบียนมันจะเขียนว่าลงทะเบียน แล้วก็ สมัครอะไรเรียบร้อยแล้ว ยืนยันตัวตนมันจะให้ ฝากเงินก่อนจะยืนยันแบบขั้นตอนสุดท้าย อย่างต่ำก็10เหรียญ ถ้าเอาเป็นสกุลเงินบาทก็350ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ฝึกให้เยอะๆ ถ้าจะฝึกตามสูตรของผมก็ ถ้ามีอะไร ผิดพลาดก็สามารถทักถามกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้ได้สอบถามกันได้ ถือว่าศึกษาไปด้วยกัน ถือว่าสำเร็จเยอะเลยนะครับนี่ sideway ก็ยังเอาอยู่ ถือว่าเป็นเครื่องมือหาอยู่หากิน เลี้ยงครอบครัวได้สบายเลยนะเนี่ย อันนี้ต้องศึกษาต้องหาประสบการณ์ก่อนนะครับจึงพูดคำนี้ได้นะครับ เข้ามาใหม่ๆ เห็นเพื่อนกดเอากดเอาจะฝากเงินเข้าเยอะๆกดเอากดเอา เหมือนผมตอนแรกๆก็ไม่ได้แล้วก็เหมือนทุกท่าน หลายๆคนที่อยู่ตลาดนานๆก็ คนที่มีประสบการณ์แล้วก็จะรู้ว่าตอนเข้ามาใหม่ๆนี่ ก็เห็นอะไรเป็นสีชมพูไปหมดเลย ใครที่ มีแต่มองหาคนที่ กดแล้ว โชว์ความพอตแบบเขียวๆได้เยอะอันนี้ก็ รีบไปถามหาเทคนิคแล้วว่าเล่นยังไงครับ เขาบอกมาแล้วก็มาฝึกมาเล่น ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราก็กดเงินจริงได้บ้างไม่ได้บ้างเอาไปมาก็ ล้างพอร์ต ว่าสูตรนี้ไม่ดีก็ไปสูตรใหม่เห็นคนอื่นโพสต์ว่าตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็ไปใหม่ตลอด แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มจับทางถูกแล้วคือไม่ไปสูตรใหม่ ผมก็จะเน้นแบบตามเทรนนี้แหละครับ ขอให้มี2แท่งติดกันไม่ว่าขาขึ้นหรือขาลง ที่ผมเพิ่มเข้ามาเห็นสูตรใหม่เพราะว่าตัวใหม่ตลอดนี่ก็คือแค่เครื่องมือที่เอามาชี้วัด เพื่อความแม่นยำของสูตรของผมเท่านั้นนะครับ นี่สำเร็จอีกโห โอเคครับ พอปนพอแจ้วแล้วครับ ก็จะลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับเด้อ ก็ให้ฝึกเยอะๆก็แล้วกันครับ นี่ตี 1แล้ว เกือบ3 ชั่วโมงแล้วหวัดดีครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่น ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ